รักลูกให้ถูกทาง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ มีวันหนึ่งเรียนไปที่โรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่ง ตรงที่ผู้ปกครองส่งเด็กก็จะเห็นป้าย เขียนเป็นกลอน ว่าขอร้องคุณแม่ อย่าแต่งตัวไม่เหมาะสมมาในโรงเรียน เพราะโรงเรียนเป็นสถานที่ที่สร้างปัญญา เพราะฉะนั้นวันนี้รายการรักลูกให้ถูกทาง จึงพูดถึงเรื่องของการสร้างค่านิยมที่เหมาะสมให้กับเด็ก โดยมีคุณพ่อคุณแม่เป็นตัวอย่าง ในการที่จะสอนลูกว่าค่านิยมแบบไหน ถึงจะเหมาะสม แล้วก็ดีสำหรับลูกเองค่ะ
เด็ก ถูกบังคับให้รับอิทธิพลทางความคิดจากพ่อแม่จากผู้ใหญ่รอบตัวนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะส่งผ่านความคิดหรือว่าค่านิยมที่ดีที่ถูกต้องให้กับลูกด้วยการมุมมองของเราต่อสิ่งต่างๆในสังคมยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าลูกเห็นคนแต่งตัวนุ่งสั้นหรือว่าชอบที่จะให้มีผิวขาวหรือว่าต้องเป็นรูปร่างแบบนั้นถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะยกตัวอย่างให้ลูกมองว่าลูกคิดว่าเป็นยังไงเหมาะสมหรือเปล่าเมื่อเราแบบเหมือนให้ลูกคิดด้วยแล้วก็แนะนำลูกด้วยลูกก็จะเริ่มมีความคิดถึงค่านิยมอะไรที่จะถูกต้องเหมาะสมนะคะตัวหมอเองมักจะ นำบุคคลต้นแบบที่เขามีคุณลักษณะที่ดีอย่างเงี้ยค่ะในด้านต่างๆเพื่อมาแนะนำให้ลูกเนี่ยมองเขาว่าเนี่ยคนแบบนี้นะคนที่มีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจหรือว่าเก่งในเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องแบบปฏิบัติตามหรือว่าเอาอย่างเป็นต้นแบบอย่างเงี้ยค่ะเขาจะได้ถูกหล่อหลอมในเรื่องความคิดว่าค่านิยมแบบไหนดีค่านิยมแบบไหนถูกต้องแล้วเขาควรจะเลือกเชื่อหรือเลือกตามแบบไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่จะพูดเสริมไปด้วยก็คือ คนที่ออกแบบเครื่องแต่งตัวที่ทำให้เราเลือกที่จะแต่งตัวแบบนั้นตามค่านิยม คนเหล่านั้นได้ประโยชน์อะไร หรือเป็นคนที่มองถึงประโยชน์ของคนที่จะแต่งตัวแบบนั้นหรือเปล่า แล้วก็ลองสาวขึ้นไปดู เราจะรู้ได้ว่าคนที่ออกแบบเสื้อผ้าไม่ได้นึกถึงประโยชน์ของคนที่จะแต่ง นึกถึงประโยชน์ของการที่จะสร้างกระแสที่จะทำให้สินค้าของตัวขายได้มากกว่าถ้าลูกมีจุดยืน อยู่ที่ว่าคุณพ่อคุณแม่ ให้ความสำคัญกับเรื่องของการแต่งเนื้อแต่งตัวหรือแฟชั่นมากน้อยแค่ไหน เหมาะสมอย่างไร จากตัวของเราเองค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
รักลูกให้ถูกทาง